ไม่ใช่เวลาท้อนะครับโดมินิก โซบอสไลครับปลุกใจเพื่อนลิเวอร์พูลให้พลิกสถานการณ์กลับมาให้ได้หลังจากแพ้4เกมรวดนะครับ โดมินิก โซบอสไลกองกลางตัวเก่งของลิเวอร์พูลครับออกมาให้กำลังใจเพื่อนร่วมทีมก่อนเกมพบไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตคืนนี้ตี 2ศึกแชมเปี้ยนลีกครับ หลังลิเวอร์พูลหงส์แดงเนี่ยแพ้ติดต่อกันถึง4นัด มิดฟิลด์ทีมชาติฮังการีอย่างโซโบนะครับยอมรับว่านี่เป็นช่วงเวลาที่มันยากลำบากนะแต่เชื่อว่าทีมจะกลับมาได้หากทุกคนยังสามัคคีแล้วก็สู้ต่อไปพร้อมย้ำว่าโชคจะเข้าข้างอีกครั้งหากยังคงทำงานหนักและก็ไม่ยอมแพ้นะครับ โซบอสไลก็กล่าวนะครับบอกว่า ผมว่ามันไม่เคยเกิดขึ้นในอาชีพของผมมาก่อน และคงไม่เคยเกิดขึ้นกับใครหลายคนในทีมเหมือนกันที่เราจะแพ้กันติดต่อถึง4นัด ตอนนี้สิ่งสำคัญที่สุดก็คือเราต้องยืนหยัดไปด้วยกันเรามีการคุยกันเยอะมากประชุมกันหลายรอบแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือจริงๆการไม่แตกแถวเพราะตอนทีมชนะมันง่ายที่จะอยู่ร่วมกัน แต่ช่วงเวลาที่ยากลำบากแบบนี้แหละจะพิสูจน์ว่าเราจะอยู่เคียงข้างกันยังไง สำหรับเกมวันนี้ผมคิดว่าทุกคนพร้อมจะตอบสนองด้วยผลงานในสนามและเราจะทำให้เห็นแน่นอน ฟอร์มมันจะกลับมาถ้าเรายังสู้ยังทำงานหนักต่อไป เดี๋ยวโชคก็จะเข้าข้างเราเองนะเหมือนที่โคดี้ กักโปยิงชนเสาไป3รอบในเกมกับแมนยูไนเต็ด เราสร้างโอกาสได้เยอะแต่คู่แข่งแทบไม่มีจังหวะเลยบางทีมันก็เป็นแบบนี้แหละตอนนี้เราแค่ต้องเดินหน้าต่อไปเท่านั้นนะครับ นี่คือการเปิดใจของโดมินิก โซบอสไลนะครับบอกว่ามันไม่ใช่เวลาท้อเลย ปลุกใจเพื่อนร่วมทีมลิเวอร์พูลให้พลิกสถานการณ์กลับมาให้ได้ แบบนี้มันก็ต้องรอดูนะของมันอะไรมันก็เกิดขึ้นได้นะครับ คืนนี้อาจจะชนะแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะก็ต้องเรียกขวัญกำลังใจให้กับทีมก่อน สร้างสรรค์ต่อไปครับรอดูแล้วกัน ไม่ต้องรีบนะครับมาร์ติน โอเดการ์ดเปรยว่าอาจจะคืนสนามไวกว่าที่คิดเอาไว้นะครับ มาร์ติน โอเดการ์ดกัปตันทีมของอาร์เซนอลครับเปิดเผยว่าการคืนสนามของตนเนี่ยอาจจะเร็วกว่าที่คาดการณ์หากการฟื้นฟูร่างกายของเขายังคงเป็นไปด้วยดีนะครับ เป็นที่คาดกันว่าจอมทัพของอาร์เซนอลอย่างโอเดการ์ดเนี่ยจะต้องพักรักษาตัวจนกว่าจะถึงช่วงพักเบรกทีมชาติเดือนพฤศจิกายน ซึ่งอาจจะทำให้เขากลับมาทันเกมดับบี้แมตช์ลอนดอนเหนือในวันที่ 23 พฤศจิกายน ล่าสุดครับโอเดการ์ดได้ออกมาพูดถึงอาการบาดเจ็บของตัวเขาเองนะครับโดยที่เขามั่นใจกับพัฒนาการของตัวเองจนถึงตอนนี้แต่ยังคงต้องระมัดระวังในการฟื้นฟูอาการบาดเจ็บ โอเดการ์ดบอกว่าการกำหนดวันกลับมาลงสนามเนี่ยเป็นเรื่องยากสำหรับอาการบาดเจ็บประเภทนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเป็นขาข้างซ้ายของผมมันขึ้นอยู่กับว่าอาการจะเป็นยังไงเมื่อผมเริ่มกลับมาลงสนามได้ บางครั้งเนี่ยมันอาจจะเป็น ช่วงเวลาที่มันเจ็บมากเวลาเริ่มซ้อมส่งบอลอะไรต่างๆหรือว่ายิงประตูหรืออะไรก็ตามด้วยขาข้างซ้ายนั่นนะดังนั้นมันจึงยากที่จะบอกว่าผมจะกลับมาวันไหนตอนนี้ผมกำลังฟื้นตัวไปได้ดีมากผมคิดว่าเราจะเรียนรู้มากขึ้นเมื่อผมเริ่มกลับมาลงซ้อม และเราจะรอดูกันว่ามันจะเป็นยังไงถ้าทุกอย่างเป็นไปด้วยดีมันก็จะอาจเร็วขึ้นกว่าเดิมในการรักษาตัว โอเดการ์ดครับเชื่อว่าเขาโชคร้ายที่ต้องเจอกับอาการบาดเจ็บซ้ำแล้วซ้ำเล่าในฤดูกาลนี้ โดยก่อนหน้านี้ โอเดการ์ดพลาดลงสนามไปแล้วเนื่องจากอาการบาดเจ็บที่หัวไหล่เขาบอกว่า มันเป็นงานหนักและต้องใช้เวลาพักฟื้นนาน แต่สิ่งที่คุณต้องการก็คือ ผมรู้สึกว่าทุกอย่างกำลังไปได้ด้วยดีนะครับผมรู้สึกว่าผมโชคร้ายจริงๆหลายครั้งในฤดูกาลนี้ มันเป็นการประทะแบบเข่าชนเข่านะในเกมกับเวสต์แฮมและตอนนั้นน่ะ ผมไม่รู้สึกว่ามันแย่ขนาดไหน เพราะมันอาจจะเจ็บมาก แต่ปกติแล้วเนี่ยเราสามารถลงน้ำหนักวิ่งต่อได้ นั่นเป็นเหตุผลที่ผมพยายามเล่นต่อ เพื่อดูว่าอาการจะดีขึ้นหรือเปล่า ผมแค่หวังว่ามันอาจจะเป็นอาการบาดเจ็บเล็กๆน้อยๆที่หายดีภายใน 2-3 นาที แต่อาการก็ไม่ดีขึ้นเลย รู้สึกเหมือนมีอะไรผิดปกติสุดท้ายก็เลยต้องออกจากสนามอย่างที่ทุกคนเห็น ทันทีที่เข้าไปข้างสนามทีมแพทย์ก็ตรวจดูอาการอย่างละเอียด พออะดรีนาลีนหยุดหลั่งและเลือดเริ่มสงบลงเนี่ยเท่านั้นแหละผมละโคตรเจ็บเลยนะฮะอันนี้ก็คือการเปิดใจของมาร์ตินโอเดการ์ด โอ้โห เทรนด์การทุ่มไกลกำลังมาตัวเลขพุ่งเลยครับเจมี่คาร์ราเกอร์โอดครวญครับทีมพรีเมียร์ลีกพร้อมใจทุ่มไกลในฤดูกาลนี้ครับ เจมี่คาร์ราเกอร์แสดงความไม่พอใจกับเทรนด์การทุ่มไกลที่มีสถิติเพิ่มขึ้นอย่างมากในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลใหม่นะครับ สถิติรวมหลังจบเกมที่เบรนท์ฟอร์ดเอาชนะเวสต์แฮม 2-0 เผยให้เห็นว่ามีการทุ่มไกลเข้ากรอบเขตโทษฝ่ายตรงข้ามเฉลี่ย 3.85 ครั้งต่อเกมในฤดูกาลนี้ ตัวเลขนี้สูงกว่าค่าเฉลี่ย 1.52 ครั้งในฤดูกาลที่แล้วถึง 2 เท่า และสูงกว่าค่าเฉลี่ย 1.47 ครั้งในฤดูกาล 2023-2024 อย่างมาก นี่คือความแตกต่างอย่างชัดเจนและเป็นสิ่งที่หลายสโมสรนำมาใช้ประโยชน์ได้ด้วยกันอย่างการ ทุ่มไกลเนี่ยใช้งานกันอย่างกว้างขวางเลยนะครับ อย่างไรก็ตามเจมี่คาร์ราเกอร์ได้ใช้เวลาในส่วนใหญ่ในรายการ Monday Night Football ของ Sky Sports นะครับ ให้กับการแสดงความไม่พอใจกับการใช้แผนการนี้กันอย่างแพร่หลายนะครับเจมี่คาร์ราเกอร์เนี่ยก็บอกว่า ผมอยู่ในสถานการณ์ที่ต้องทุ่มไกล ผมเข้าใจว่าทีมที่อยู่ครึ่งล่างของตารางหรือแม้แต่กำลังหนีตกชั้น มักจะทุ่มไกลนะ เพราะพวกเขาไม่มีทีเด็ดทีขาดมากพอที่จะผ่านเข้าไปในกรอบเขตโทษได้ในการผ่านบอล แน่นอนว่าคุณต้องส่งบอลเข้าไปในกรอบเขตโทษเพื่อให้ตัวเองเนี่ยมีโอกาสทำประตูมากขึ้น และผมเองเนี่ยก็เคยอยากเห็นการทุ่มไกลของทีมเหล่านั้นใส่ทีมชั้นนำและดูว่าลิเวอร์พูลจะรับมือยังไง หรือแมนซิตี้ที่อาจจะมีเซนเตอร์แบ็กที่เล่นบอลกับบอลเก่ง แต่พวกเขาจะรับมือลูกกลางอากาศกันได้ยังไง ผมเคยชอบ dynamic ของเกมแบบนี้ แต่ตอนนี้ผมรู้สึกหงุดหงิดกับความเป็นจริงที่ว่าทุกทีมในฤดูกาลนี้ล้วนทุ่มไกลกันหมด หากคุณได้เห็นตัวเลขแล้วมันก็เกินจริงไปมาก ผมพยายามนึกถึงเหตุผลว่าทำไม เพราะทีมชั้นนำบางทีมก็ทำแบบนั้น และมันทำให้รู้สึกเหมือนว่ามันไม่ใช่เรื่องน่าอายเหมือนที่พวกเขาอาจจะเคยทำในอดีต ผมจำได้ว่าฤดูกาลที่แล้วอาร์เซนอลเจอเปแอสเชในแชมเปี้ยนลีกพวกเขาถล่มพวกเขายับเยินเลยในช่วง 15-20 นาทีแรก ด้วยการทุ่มบอลยาวเข้าไปในกรอบเขตโทษ แต่ผมคิดว่าในเมื่อคุณมีผู้เล่นที่มีคุณภาพมากๆที่สามารถส่งบอลเข้าไปในกรอบเขตโทษได้ เวลาที่ใช้การทุ่มบอลแบบนั้นก็ทำแบบ ทำเสียงอดครวญนะสำหรับทางเจมี่คาร์ราเกอร์นะครับ สถิติพุ่งตัวเลขพุ่งครับโอดว่าทีมพรีเมียร์ลีกตอนนี้พร้อมใจกันทุ่มไกลไปหมดละนะฮะ